ที่กลับมาเรียนเต้นอะแล้วแบบ
อืม
ถุงเท้าขาดจริงคือเป็นรู แล้วก็พยายามนึกถึงใช่มันจะแบบ
เออขาดตรงหัวโป้งหัวโป้ง
มันถูบ่อยๆไง
ไม่ต้องเมื่อวานเลย
กินไปเลยนะ
ทุกครั้งที่อันเนี้ย ทุกครั้งที่เต้นน่ะก็ขาดบ่อยมากของพีเตอร์
แย่
กินเลยอันนี้ไม่กินอะวากาเมะ
ไม่ใช่วากาเมะ
เออไม่ใช่วากาเมะมันคือสาหร่าย
ยำสันไล่
มันคือพลาสติก พลาสติกต้ม ทำไมอะ
ไม่เป็นไรพลาสติกต้มไงไม่เห็น พลาสติกต้มคืออันนี้ไง
อ๋อว่ะ
มึงจะวางฝั่งไหนดีวะวางนี้ได้ไหม
ได้
วางนี้นะ นี่
ถ้าเรากดอย่างนี้
เอาดิ
ได้เหรอ
ไม่เห็นหรอก
เอาดิ
ไม่เห็นหรอกนั่งจ้วงข้าวอยู่ไม่เห็นหรอก
เอาดิ
มีฟิลเตอร์ด้วยฟิลเตอร์อะไรอ่ะ
อ่ะแบบนึงเปลี่ยนให้
ฟิลเตอร์อะไรอะ
อ่ะได้
ดีนะกูยังไม่เข้าไปอ่ะ
ไม่ค่อยแกงเลยอ่ะ
ดีนะยังไม่โผล่หน้าเข้าไปอ่ะเมื่อกี้
เราทำตามสัญญาแล้วนะ เราทำสัญญาแล้วนะเราได้วุ้นแล้วเราทำให้แล้วนะทุกคน เราให้ทุกคน10 นาที
เรากะจะเก็บไปกินซะหน่อยแต่มันอดใจไม่ไหวอ่ะ หมดซะแล้ว
อะไรหรอพวกเรา
กินเล่นๆอ่ะบอกพีเตอร์ว่าอะไร
ตีน้อย
ไม่อ่ะบอกพีเตอร์ว่าอะไรอันเนี้ย
อ๋อกินเล่น2 ชิ้น กินเล่น2 ชิ้น
อะไรคือสองชิ้น
อ๋อลืม เอาลงทวิตเตอร์กันด้วยดิว่าแบบ อีก1 ชั่วโมงเจอผมในอะไรเงี้ย
อ๋อ ลง
ไม่จะบอกว่าตลกเลยป่ะ ผมรู้ว่าทุกคนอ่ะ อยากเห็นเสื้อน้องชัดๆแต่แก้วผมวางบังอยู่ <laughs> ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีป่ะ
ไม่เห็นมันถ่ายคือท้ายพูดเลยปะ
ไม่ให้ดู รอดูในไลฟ์ครับ หมายถึงว่าไลฟ์ของเจริญสุขนะ ไหนไหนใครจะมาสู้ในการเป็น top spender
ไม่รู้
เธอจะ F หรอ ไหลอยู่แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เรา
แป๊บนึง F ก่อน
สู้เราปะล่ะสู้เราปะล่ะ
ไม่รู้ด้อมไหนแต่รู้ว่าขอบคุณสำหรับวุ้นนะครับได้กินแล้ว ได้มาแล้ว ได้แบบประชดด้วยอ่ะ <laughs> ถุงเดียวก็ทำให้แล้วปะ
มีแบบหัวใจออกจากปากเลยอ่ะ
ครูครอปว่ะ
อืม
ครูครอปไลฟ์นะไปดูกัน
ที่ไหน
อะไรนี่
ในทวิตเหรอ แรง
ครูครอป
ไหนสัญญากันว่าจะไม่ลงทวิตไง นี่ฝีมือใครฝีมือพี่เบสวะเนี่ย
ถ้าดูจากองศาแล้ว
ของพี่เบสนั่นแหละนี่ขี้มานี่แล้วก็ลวกตับ
ไม่คือนี้มันไข่กุ้ง
ไม่ใช่แซลมอนนะ แต่มันคือ
ก็พี่เบสอยู่ดีแล้วพี่เบสก็ไปหยิบกิมจิมาเนี่ย
ครับครับครับพี่เอครับ
ทุกคนเราให้อีก10 นาทีนะพอแล้วนะ <laughs> ทำสัญญาแล้วนะ แต่ครั้งต่อไปฉันไม่ได้กินบุญ มันไม่บังหน้าเธอไปหรอ
เอาจริงป่ะ อ่ะมองไม่เห็นนะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยมีแต่รูปหัวใจอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยอ่านให้ก็ได้
ยังมองไม่เห็นนะว่ากี่คนตอนนี้
30
อืม
พี่อาร์ตอย่าดุจิ ไฮ เขาบอกว่าพี่อาร์ตอย่าดุ
ไม่ได้ดู
ดูป่ะเราอ่ะ
Hello baby Art เออโชว์เสื้อเหรอ
ก็จะไม่ให้ลุกเลยแหละ
I can get a boyfriend sushi do not eat anymore พี่เบส Aku sayang kamu ตะตุงตุงตะตุงตุง
อ่ะอ่ะ
แรงมาก
อะไรอ่ะ
เขาเขียนว่าดูดิ นี่ไงเขาเขียนว่าพี่เบส พี่เบส Aku sayang kamu ตะตุงตุง ตะตุงตุงเติมเอง
รู้แต่ว่าอากูจินตากามู
แปลว่าอะไร
ไม่แน่ใจเหมือน I love you มั้ง
โชว์เสื้อหน่อยค่ะพี่อาร์ต เออ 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 อิ่มแล้วเหรอทำไมกินแซลมอนแค่นี้เองอะ
เหมือนแบบ <laughs> เหมือนแบบกลัวกลัวจะไม่ได้ใส่อ่ะมันได้มาแล้วได้แล้วต้องใส่อะไรเงี้ย
พี่จะถามอะไรก่อน ถามมากินแซลมอนแค่นี้แล้วอันนี้คืออะไร
เนี่ยพี
ไม่ถึงต้องรีบต้องกินนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
อาร์ไม่กินแซลมอนเลย
แซลมอนไหม
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเชย เดี๋ยวมันจะเชยนะไอ้ยไม่ใช่
เชยคือ เชยอะไรมันคือหืนมันคือชื้นมันคือเซ็งหรือเปล่า
มันจะคาวมันจะคาว
มันจะเซ็งหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเราไป
เพราะว่าไม่ได้แช่เย็นใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปแช่เย็นไว้อะไม่งั้นเดี๋ยวเธอเอากลับบ้านมาจะมันจะคาวนะ
บอกเป็นอย่าง ฉันเข้าใจ
Do not open the jacket are too sexy ภาษาอื่นข้ามไปนะอ่านไม่ออก
แรงมากแม่
Oh my god baby โอเคอันเนี้ย
อ๋อระวังครับระวังครับ
อันนี้ไม่กินแล้วใช่ไหม
ไม่กินหรอกครับ
Wow baby you so sexy อ่ะ เธอแม่เธอมา
ไหน
แม่เธอนี่
ยายแดงยายแดงมาเหรอ
มาแม่สวัสดีนะคะแม่สวัสดีครับ แม่พี่อานมา
สวัสดีครับแม่แตง
เหินเนาะ
เหิน
เสียงเหินเนาะ
เหินอยู่
เฮ้ยสวัสดีครับแม่แตง
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่
เสื้อพี่อาร์ตเกินปุยมุย
ไม่เกินไปลูก
Why are you so cute Art
Thank you very much
Love Shot Dance อ่ะไป เขามีทุเรียนด้วยนะเราขโมยเขากินมาเขาบอกเขามีทุเรียนเขามีทุเรียนในครัว
บ้าแล้วจะไปขโมยทุเรียนเขากินได้ไงก่อน
ไม่เป็นไรพี่เอาให้ได้เอาไปละ
เป็นหน่อยเถอะเนาะ เป็นหน่อย
เขาเคยอยู่ออฟฟิศฉันมาก่อนพี่อาร์ตเพื่อนสนิทกัน
ไม่ เป็นหน่อยอย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไรได้ เขาถามเมื่อกี้เขามีทุเรียนไหมมี
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเยอะเป็นไงเล่า
โทษครับทุกคน
พีเตอร์
พี่ save this alive ไม่ save ทั้งนั้น บอกแล้วว่าทำตามสัญญาแล้วนะเพราะว่าเราติดสินบนเราด้วยวุ้นเราก็จะให้ ตามสัญญา
เนี่ยเวลาอ้าปากมันจะมีแบบ ยิ่งถ้าเกิด
อันนี้ save อันนี้
ลิ้นเรา
ไม่
save แล้วนะรู้ยัง
ถ้ารัวลิ้นเร็วเท่าไหร่ปุ๊บอะ มันจะมีหัวใจออกมาเยอะขนาดนั้นดูนะ
ไม่จริง พี่เบสยังไม่พูดอะไรเลย
จริงๆมันจะไม่เยอะเท่ารัวลิ้น อ่า
มันน่าภูมิใจตรงไหน
ต้องเท่ากันนะ
ไม่ได้มีเหตุ
เท่ากันเหรอ
มันเท่ากัน
จริงเหรอ
อันนี้ลองดูดี
เอาปากกว้างๆดิ
พี่คอป save live ไม่ save อยาก save เป็น save กันเอาเอง พี่คอปพูดไม่เคย save live จ้ะ เพราะว่ามีแต่เรื่องบ้าๆบอๆพี่ดาวกินไหมเราเทเผื่อ
เกลียดเยลลี่เฮบูบอยอ่ะ
งั้นเทเผื่อนะ เทหมดเลยแล้วกันนะ
เอ้า
ก็พี่ดาวกินด้วยไง
เกลียดความเยลลี่เฮบูบอยอ่ะแล้วก็หากันจนเจอ
ไม่ใช่เยลลี่คือวุ้น
วุ้นเฮลบอย
บุญก็ได้
ใช่
สวัสดีค่ะ
เก่งที่หาเจอเก่งมาก
สวัสดีค่ะเบสน้องอาร์ตและครูคอป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไม่ได้ใส่คอนแทคนะ
อุ๊ยอร่อยด้วยอ่ะถ้าแช่เย็นมันต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ ทำเองปะวะ มันไม่หวานนะ
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวชิมให้
อ่ะ
ยังไงต้องเชื่ออาร์ต
ไม่หวานน้อย อันนี้มันสีเขียวดิ
ไม่ไหวเลย
สีเขียวไม่หวานเลย
ลอง จริงๆ
ป้อนดิ
ได้พัก
ป้อนด้วยปากเลย ถ้าไม่ป้อนด้วยปากไม่กินนะ
ได้พักเข้าค่ายแล้ว
มันไม่ต้องกินแล้วอยู่นั่นแหละมันอยู่นั่นแหละไม่ต้องกินหรอกไม่ต้องกินหรอก
ฮะ ป้อนด้วยปากไม่กิน ต้องป้อนด้วยปาก
Love you at Love you Art Baby Art so cute
ป้อนด้วยปาก โอ้ย อีกแล้วเนี่ย
ขอโทษ
ให้พูด ให้พูดคำหยาบอีกแล้วอะ
ไม่พูด
เอาไม่ใช่แล้วตรงนั้นนะไม่ใช่แล้ว
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย นี่
เงี้ย เนี่ยเล่นเยอะเล่นเยอะเราอ่ะ
ไม่เป็นเรื่องเลย
ไม่หวานจริงพี่เอส
ไม่หวานจริงๆ เอ้ยไม่มีใครกินแล้วใช่ไหม
น้องอาร์ตเบาได้เบา นี่พี่ดาวไม่กินเลยอ่ะพี่ดาวกินก่อนพี่ดาวกิน
นี่ไง นี่ไงอยู่นี่ไง อาจจะเก็บตรงนี้เฉย
นี่ก็ยกจานเลยเนี่ย พี่ดาวจะได้ตัก
ๆวางตรงไหนก่อน
ไม่นานจะได้ตักก่อนไง
อ๋อ
พี่ดาวตักก่อนนะ
ได้
น้องอาร์ต
ได้
ไม่เห็นว่ามันติด
น้องอาร์ตหนูลูกเช็ดให้ตรงตำแหน่งหน่อย
ได้
ไอ้เองเหรอ อ่ะเธอ
ฮะ
มาสิอะไร
ฮะ
เราเคยเรียกว่าเธอด้วยเหรอ
เขาเรียกอะไร
เรียกว่าพี่เบน เรียกว่าอีหนูไม่น้อง พิวพิวพิว
เธอไม่เคยนั่งหลายคู่กันเลยใช่ปะ เคยปะ
เธอ
เคย
เคย
ไม่เป็นไรแบบสัพเพเหระ ซึ่งไม่ใช่งานอะ
เคยนั่งกิน
เคย
MK
ครั้งเดียว เออกี่เดือนแล้วนะ เราแค่สามถูกไหม
ไม่ตกลงคบกันมานานยัง
ก็
สาม
คบกัน3 เดือน
ไม่ใช่กี่เดือนวะ
รู้จักได้รู้จักกันกี่เดือน
ตุลาเหรอพฤศจิพฤศจิ
5 เดือน
พฤศจิหลังวันเกิดพฤศจิพฤศจิพฤศ
ก่อน
แล้วตอนที่เขาต้องจับมาคู่กันอะ
จิ ปลายพฤศจิปะ
จริง วันที่ 14อ่ะ
พฤศจิ พฤศจิ
อะไรวะ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา7 เดือนแล้ว
7 เดือนแล้วเหรอ
มาครบปีแล้วเหรอ
6 เดือนกว่า
ครูวุ้นอร่อยปะคะกราบขอบคุณคนติดสินบนครูขอบคุณค่ะอร่อยจริง อร่อยค่ะ กินอยู่เนี้ย ไม่ตอนแรกอะนึกว่าจะมีน้อยอะไรเงี้ยตอนพี่ดาวถือมาแล้วยื่นให้อะโคตรตลกอะ
สามถุงอ่ะพีเตอร์อันนี้เขาให้ค่ะ
ตลก
โอ้โหเป็นพวงเลย
ตกใจเลยอะ อีก2 เดือนคลอด6 เดือนค่ะ14 พฤษภาคมค่ะ
ไงจำได้ว่า14
2 เดือนคลอด
ไม่ตอนไป cast คือเขา cast มาเองปะหรือว่าไง
ไม
อาร์ตไม่สัญญาใช่
่ ผม ไม่ ผมถูกเขาเลือก
เดี๋ยวเรียกพี่เบสเหรอ ทำไมเลือก
ไม่
ป่ะ
อาไม่ได้เชิงเลือกขนาดนั้นคือเขาส่งมาบอกว่าจะมีคนนี้นะคนนี้นะคนนี้นะคนนี้คนนั้นคนนี้นะตอนแรกอาร์ได้แล้ว
รู้จักกันมาก่อนปะ
ไม่
แล้วทำไมเรียกพี่เบสอะ
อาไม่ได้เลือก
อ๋อ
แค่บอกว่าเออโอเค
คนนี้โอเค
คนนี้โอเคคนนี้โอเคคนนี้โอเคแล้วเขาก็ไปนั่งคุยกันต่อ
ป่วย
อ๋อ แล้วเรื่องใหม่อยากเลือกปะ
อะไรนะ
เรื่องใหม่อยากเลือกปะ
เรื่องใหม่เหรอครับ
อยากเลือกปะหรือจะแยกคู่
ต้องคิดด้วยเหรอ อ๋อนี่คืออะไรดมดมกลิ่นโชยุ
ใช่ดมมือใช่กินเขาอยู่
อืม
อ๋อไม่แยกไม่แยกงั้นคู่กันเนาะ
ไม่คู่กันหรือคู่กัน
เดี๋ยวนี้จะมีอะไรบอกชื่อเรื่องว่าอะไรมันลืมอีกแล้วด้วยกู
แต่พี่มีแชทลับนะ
อ่ะ
พี่มีแชทลับนะ
ฉันรับอะไร
อ๋อ
หรือมีคนเลิกลากนะ
ใครเลือกละ ใคร
ฉันรับอะไร
ไม่มี
ฉันรับอะไร
ใครเลือกละ
พี่มีแชทลับหนึ่งอันนะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูแต่จะมีคนเลิกลากหนึ่งคนนะ
ใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อีกแยะตั้งแต่โอ้ยโอ้ยเขาหยุ่มหัวพี่เตอร์จริงๆเลย
เพราะว่ามีแชทลับทั้งคู่แน่เลย หรือเปล่า อุ้ย
อะไรวะเรื่องใหญ่เลย
ดูดีวุ้นเต็มตัวเลยเนี่ย
เออทำไมมัน
โอ้ได้ไหมล่ะครับ
ค่ะบีฟนะคะ
ครับออกไป
พร้อมได้ยังคะ
พร้อมครับ
ขอสัก5 นาทีได้ไหมครับเดี๋ยวตามไป
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ปากปากปากคาวมาก
ไม่
งงมากงงตรงนักแสดงแบบพร้อมครับขอ5 ทีครับกินอยู่
ไม่เดี๋ยวไปด้วยไงจะได้ลาทุกคนแล้วไปทีเดียวไง
อันนี้บอกเขาได้เหรอว่ามีอีก3 เรื่องอุ้ย หมายถึงว่าเรื่องของเรา
ไม่ได้ช่วยอะไรอะไรเลยพี่เพชรเมื่อกี้
หมายถึงเรื่องของเรา
ก็บอกเขาไปเลยว่าเรื่องใหม่จูบจิ๋มที่ริมบึงอะไรก็พูดไป
เรื่องของเรา
เว้ย
เรื่องของเรา
ฆาต
ชื่อเรื่องแรงมาก
อุ้ย
ฆาตกรโหดกระโดดจิ้มตาเด็กเลยก็ว่า
มันจะดูหรอ
ทำไมนี่ ทำไมนี่ท่านทำร้ายฉัน
ขอโทษ
ฮะแล้วไม่ใช่คือเช็ดแล้วด้วยนะ
ขอโทษ
เช็ดเสร็จปุ๊บสะบัด แล้วก็เข้าหน้าแบบน้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ผมทำอะไรให้คุณครับ
อุ๊ยขอโทษครับ
ผมทำอะไรให้คุณ
เอาลาทุกคนไปเดี๋ยวไปเจอในไลฟ์
ไปดูกันในไลฟ์นะครับ
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ที่หน้าเพจนะครับ เดี๋ยว save ให้ก็ได้
ลงทวิตก่อน
เออไม่ save ดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อีก1 ชั่วโมงใช่ไหม
บายค่ะ
บ๊ายบาย
เสียงหาย
พี่เบสเบาได้เบา ทำไมเมื่อกี้มันเป็นเสียงแบบนั้นนะ อะไรค่ะเงี้ย ตามสัญญาแล้วนะทุกคนเจอกันนะฮะ เห็นไหม